สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูไอซ์นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ก็ตรงกับวันพุธนะคะ ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะยังอยู่ในหน่วยต้นไม้ที่รักค่ะเด็กๆ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนด้วยกันในวันนี้นะคะ ก็คือประเภทของต้นไม้ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าต้นไม้มีกี่ประเภทนะคะ ต้นไม้มีหลายประเภทเลย แต่เดี๋ยววันนี้คุณครูไอซ์ก็จะยกตัวอย่างนะคะ ประเภทของต้นไม้มาให้เด็กๆได้รู้จักกันก่อนนะคะ ค่ะ ประเภทของต้นไม้นะคะ ต้นไม้จะมีมากมายหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ประเภทแรกนะคะ ก็จะได้แก่ไม้ผลค่ะเด็กๆ ไม้ผลนะคะ จะเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้นะคะ ใช้ผลเป็นประโยชน์นะคะ จะออกลูกออกผลให้เราได้รับประทานให้เราได้กินกันนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะเราจะเรียกลูกและผลของมันว่าผลไม้นะคะ เช่น ต้นกล้วยนะคะ ต้นส้ม ต้นมะละกอ ต้นมะพร้าวนะคะ เราสามารถนำผลของต้นไม้เหล่านี้มารับประทานได้เลยนะคะ ค่ะต่อมานะคะก็คือไม้ดอกค่ะ ไม้ดอกนะคะ หมายถึงต้นไม้ที่มีดอกโดดเด่นนะคะ และปลูกไว้เพื่อใช้ดอกเป็นประโยชน์ค่ะ ได้แก่ประดับตกแต่งจัดสวนนะคะ ได้แก่ต้นเฟื่องฟ้าแบบนี้เลย ต้นลีลาวดีนะคะ ต้นชวนชม ต้นกุหลาบนะคะ ค่ะ และปลูกไว้เพื่อบูชาพระนะคะ ก็จะได้แก่ดอกบัว ต้นมะลิ แล้วก็ต้นดาวเรืองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆก็คือไม้ใบค่ะ ไม้ใบนะคะจะเป็นต้นไม้ที่มีใบโดดเด่นสวยงามนะคะ ปลูกไว้เพื่อใช้เป็นประโยชน์นะคะ ในการตกแต่งบ้านเรือนตามสถานที่ต่างๆนะคะ เช่น ต้นพลูด่างนะคะ ต้นบอนสี ต้นวาสนานะคะค่ะและปลูกไว้เพื่อประกอบอาหารนะคะหรือนำไปเป็นยาสมุนไพรต่างๆนะคะเช่นต้นเตยนะคะต้นชะพูและต้นว่านกาบหอยนั่นเองค่ะเด็กๆสรุปนะคะวันนี้เด็กๆก็ได้รู้แล้วนะคะว่าประเภทของต้นไม้ได้แก่ไม้ผลนะคะไม้ดอกและก็สุดท้ายเลยไม้ใบนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆสำหรับใบงานในวันนี้นะคะคุณครูไอซ์ก็ได้เตรียมใบงานมาให้เด็กๆเหมือนเช่นเคยเลยนะคะใบงานในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเกมการศึกษานะคะการโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาประเภทของต้นไม้นะคะให้มีความถูกต้องนะคะค่ะกิจกรรมในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำร่วมกันเลยนะคะเด็กๆแต่ก่อนที่เราจะไปทำร่วมกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมเกมการศึกษาในครั้งนี้เลยค่ะค่ะหนึ่งเลยนะคะก็จะต้องมีใบงานแผ่นนี้เลยนะคะเด็กๆใบงานแผ่นนี้ที่เด็กๆจะต้องเตรียมไว้นะคะค่ะต่อไปนะคะก็จะได้แก่ดินสอและไม้บรรทัดนะคะเหมือนที่คุณครูไอซ์ขึ้นรูปให้เลยค่ะค่ะเตรียมกันให้พร้อมเลยนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมกันเลยค่ะค่ะเด็กๆนี่นะคะก็คือกิจกรรมเกมการศึกษาการโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาประเภทของต้นไม้นะคะค่ะเด็กๆก็ได้เตรียมอุปกรณ์กันพร้อมแล้วใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆค่ะก่อนอื่นนะคะเด็กๆก็ต้องดูรูปภาพที่อยู่ทางซ้ายมือของเรานะคะว่าเป็นรูปภาพอะไรนะคะค่ะแล้วเราก็จะต้องมาดูรูปภาพที่อยู่ทางขวามือของเราเหมือนกันนะคะว่าเป็นรูปภาพต้นไม้อะไรค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาทำรูปภาพแรกกันเลยนะคะค่ะรูปภาพแรกนะคะจะเป็นต้นไม้แบบนี้นะคะเด็กๆเหมือนต้นแอปเปิลเลยค่ะค่ะต้นแอปเปิลแล้วเราก็มาดูรูปภาพทางขวามือนะคะว่าตรงกับรูปภาพไหนนะคะเด็กๆรูปภาพนี้หรือเปล่าคะเป็นพุ่มไม้เหมือนกันเลยไม่ใช่นะคะเป็นรูปภาพนี้นะคะเราก็จะนำไม้บรรทัดนะคะไปทาบที่รูปภาพนั้นเลยแล้วเราก็จะลากเส้นลงมานะคะค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะคุณครูไอซ์ก็ขอใช้ปากกานะคะในการขีดเส้นนะคะแต่เด็กๆอยู่ที่บ้านก็ใช้ดินสอเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าคุณครูจะได้ดูนะคะว่ากล้ามเนื้อมือของเด็กๆเป็นยังไงนะคะอ่าเราก็ขีดมาแบบนี้เลยต่อมานะคะรูปภาพที่สองเป็นรูปภาพ เป็นรูปภาพต้นไม้เหมือนกันนะคะ อ่า แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเป็นรูปภาพอะไรนะที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ ต้นนี้หรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นรูปภาพตรงนี้นะคะ เราก็จะลากเส้นมาแบบนี้นะคะ อ่า ต่อมานะคะ ต้นต่อไปเป็นต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าว ต้นไหนคะเด็กๆ นี้หรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นต้นนี้ เราก็จะนำไม้บรรทัดนะคะ ไปทาบเลย แล้วก็ขีดไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ รูปภาพสุดท้ายก็คือต้นสนนะคะ ต้นสนก็จะตรงกับรูปภาพนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเหลืออันสุดท้ายแล้ว อ่า แล้วก็ลากไปแบบนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ เราก็จะได้เกมการศึกษาที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆได้เหมือนคุณครูไหมคะ การจับคู่ภาพกับเงาต้องเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆ ค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปเด็กๆกับใบงาน ส่งกลับมาให้คุณครูทางไลน์ห้องด้วยนะคะ เพื่อที่คุณครูไอซ์จะได้ใช้เป็นหลักฐานนะคะ ในการเช็คชื่อ และเป็นหลักฐานในการรับเงินค่าอาหารกลางวันค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย